สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จะมา เอ่อขายเป็นตัวงานมีดอีเน็ตนะคะเหล็กแบริ่งเยอรมันนะคะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวน้องจะ test ฟันไม้ให้ดูด้วยนะคะ ก็สเปคเล่มนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว สาม หุ่นนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สันหนาอยู่ที่ แปด มิล ส่วนราคาจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆจ๋านี่ตัวนี้เป็นงานแบริ่งเยอรมันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า add ไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ เดี๋ยวน้อง test คมให้ดูนะ